สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาชมปืนยิงปลางานมือสอดนะครับเป็นไม้กระถินเทพานะครับตัวนี้ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แต่ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับก็จะมีท่อพร้อมสาย พี อี หนึ่งร้อย ปอนด์หนึ่งชุด ยางหนึ่งชุดลูกดอกหนึ่งลูกนะครับตามนี้เลยนะครับปีกค้างคาวเป็นสแตนเลสนะครับตามตัวอย่างที่เห็นนะครับ รูปทรงก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือตัวอย่างนะครับ นะครับตามนี้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ นะครับ เป็นงานไม้กระถินเทพานะครับประกบคู่กับชุดราง เค วัน นะครับ ที่ล็อกท่อเป็นสแตนเลสนะครับ ราง เค วัน นะครับตรงร่องนะครับ ก็จะมีรูตรงหน้าไกตรงนี้นะครับ สาย พี อี นะครับจะเข้าไปฝังตัวอยู่ในรูนี้นะครับแล้วก็ฝังตัวในรางตลอดแนวเลยนะครับ นะครับจนมาถึงหน้าไกนะครับเวลายิงนะครับมันจะคลายตัวตามลูกดอกไปข้างหน้าหมดนะครับมันจะไม่มีจังหวะที่สายมันหย่อนแล้วขึ้นมาพันกับยางนะครับทำให้มีความปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ไม่เกิดอาการลูกดอกติดขัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรับประกันให้เลยนะครับปลอดภัยหายห่วงนะครับตัวนี้ระบบไกนะครับเป็นระบบไกกล่อง Easy Lock Stainless นะครับนะครับมีตัวช่วยล็อกตรงนี้นะครับ ระบบ safe นะครับเป็นระบบ safe นกนะครับมีสปริงภายในป้องกัน safe ตกเวลาปืนกระแทกนะครับหรือว่าเราชันปืนขึ้นนะครับแต่ว่า safe จะมีน้ำหนักเบานะครับเบามากนะครับ เนี่ยครับเบาจนแทบจะไม่มีน้ำหนักเลยนะครับเนี่ยครับ ใช้งานง่ายนิ่มมากนะครับ ระบบไกรับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับสึกหรอมีปัญหาตอนไหนสามารถส่งกลับมาเคลมได้นะครับถอดน็อตออกมานะครับถอดน็อต สามตัวนี้แล้วก็ส่งกลับมาอย่าไปแกะข้างในมันนะครับถอดแค่น็อตแล้วก็ดึงออกมายกมาทั้งเซตนะครับรับประกันให้นะครับซ่อมให้ฟรีซ่อมไม่ได้เปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับเรื่องระบบไกรับประกันให้ตลอดชีพนะครับใช้กันไปยาวๆเลยนะครับสิบ ยี่สิบ สามสิบ ปีก็ยังสามารถส่งกลับมาเคลมฟรีนะครับ เรื่องระบบไกรับประกันให้ยาวนานตลอดชีพนะครับ นะครับ ที่ล็อกท่อเป็นสแตนเลสนะครับ งานมือสอดนะครับนะครับ ให้ดูอีกมิติหนึ่งของตัวงานนะครับความหนาก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ได้หนามากนะครับดูนะครับ พอดีมือนะครับกระชับมือพอดีนะครับ จับยิงกระชับมือยิงขนาดมือนะครับ น้ำหนักก็ไม่ได้หนักมากนะครับตัวนี้น้ำหนักถือว่าเบาเลยนะครับราง เค วัน นะครับผมก็ใช้ตัวนี้อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูคลิปวิดีโอที่ผมเอาไปยิงกันครับ นี่ครับ ให้ดูหลายๆมุมนะครับดูรูปทรงนะครับ โอเคครับไปดูคลิปวิดีโอการใช้งานกันเลยครับ อืม อืม ซ้ำซ้ำ ขึ้นมาอย่างนี้ ขึ้นมาอย่างนี้
เห็นปุ๊บเขาเลย
อืม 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 ซ้ำซ้ำ ขึ้นมาอย่างนี้ ขึ้นมาอย่างนี้
เห็นนี่ปุ๊บเขาเลย
อืม เต็มลำ เดี๋ยว โอ้ ไปแล้ว
อย่าเด้อ
ไปแล้ว ไปแล้ว
อ่าเขามองแล้ว
ปลาอยู่ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วอัดอัด เดี๋ยวเด้อ ขาวๆแล้ว ตายเลย <laughs> ไปถือไปทางผีเนาะเอาอัด
สอง
เอากลางอยู่
ยับเอา
แต่ว่าก็ซ้ำก็ดี
จะฟ้าเขา
ซ้ำก็ดี
อ่าประคองเรื่องนี้ เฮ้ยไปยังผล อ่าได้อยู่วะ
นี่นี่
มันอยู่ในใจได้ ซ้ำก็ได้ได้ทั้งบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิดึงออกไปทางข้าง เดี๋ยวพันซ้ายก่อนโอ้ โอ้โห เดี๋ยวใจเย็นอัด เอา
ยังไม่ได้วะ
เนี่ยต้องไม่ต้องไม่ต้องฝ่าหรอกไม่ต้องฝ่าใจเย็นเย็น เดี๋ยวมันมันเข่ากลางอยู่ มันเต็มครับ นี่ครับ เอา เดี๋ยวเดี๋ยว
ขางเรือ
เดี๋ยวเอา
โอ้
ถือคิวดึงขึ้นเลย
มันดิ่นก่อน
ก็มาดึงขึ้นเลย
เลยก็ถึงเลยฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอายก ยกยกยกสายเลยค่อยๆเลยวุ๊บขึ้นทีเดียว เออโอเค แจ๋ว นี่ครับ ผลงานนะครับตัว เค วัน นะครับมือสอด เค วัน อ่ารุ่นไม้ป่านะครับราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ใครที่สนใจเดี๋ยวผมฝากช่องทางติดต่อไว้ให้นะครับเดี๋ยวจะขึ้นช่องทางติดต่อไว้ให้นะครับ เดี๋ยวลงไปดูข้างล่าง ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นวะนะ โซ่แต่กายกรรมเลย
หายเครื่องบอกเลย
โอ้ เต็มลำเลยครับตัวนี้ขึ้นมาสวยมากครับ
นี่ก็ตัวเหล็ก
นี่ครับ ก็เป็นอันหัวนอกกับนี่เนาะ <laughs> โอ้ มาแล้วครับ ครับเข้าตรงนี้ครับ น่าจะประมาณสี่ห้าโล ถึงบ่ทางเบิด หรือห้าหกคุณบ่ เจ้าได้ไปเที่ยวก่อนนี่ จักโล
ไม่เกินตาชั่งผมติครับ
จะสร้างเจ้าจักโล
ห้าโล
จะสร้างเกินซูซีกันเนาะกับเจ้านั่นเนาะ น่าจะประมาณห้าหกโลได้ครับ